ないかの。
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม Brawlhalla กันถุยใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม lol นะครับ ในโหมด nexus blitz โหมดนี้นะฮะก็จะเป็น เหมือนแบบ สามสาม ใน อาร์ วี อ่ะ จะสุ่มมินิเกมมาให้เล่นนะฮะถ้าชนะมินิเกมได้ ก็จะได้ buff นู่นนี่นั่น นั่นแหละ โอเค ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับโหมดนี้ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกัน ว้าว
เขาก็ซื้อมาเหมือนกัน
ใช่เหรอ
skin อ่ะเออ
ซื้อ skin ตัวอะไรมา
เครนเนี่ย
เทช
เพราะผมเป็น support อ่ะ
<laughs> ก็โหลดเร็ว
ฝั่งนู้นไดวิ่งเพื่อรีซินเพจเดอะอีดิทอ่ะ
โหลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ ใครมา
ฮัลโหล
ว่า
ฟองเหรอ
เองเอง อืม ว่างั้นนะ อืม
เดี๋ยวมันก็ตื่นมาตีสามแล้วก็บอกว่าไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูตื่นไปเรียนไม่ทันแน่เลย
มันนอนตีสี่ หรือเปล่าวะจำไม่ได้
เมื่อคืนนะ
ไม่รู้อะมัน มันนอนดึกอะทุกวัน คิดว่านะ มัน เห็นมัน มันบอกว่าเคยมันบอกว่า เมื่อไม่แน่ใจกี่วันก่อนวะสัปดาห์หนึ่งได้มั้งมันบอกว่ากูโต้รุ่งมาสองวันละ
นักรอบนักรอบ
นอกรอบไอ้เหี้ย โต้รุ่งแล้วสึกไปเรียนอะ
<laughs> ไหวแล้ววะ
กูก็ไม่รู้แม่ง
พวกกูก็เลยนะครับกูพวกกูก็ทำได้ไอ้ตั้มไง
เออประจำประจำเลย
เห็นไอ้ตั้มไง ไอ้ตั้มมันนอนทุกวันเลยอะ
อ่า
โรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองอ่ะ หลับตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะ
เมื่อ โรงเรียนก็เหมือนที่นอนหลังที่นอนที่เตียงที่สอง
มีแอร์ด้วยแอร์ฟรีจ่ายตังค่าเทอมแล้ว
เออ
แถมไม่ไม่แถมแถม แถมนอนแถมนอนได้เร็วกว่าที่บ้านอีกด้วย
เอ้ยจะมีคนมาปลุกเวลาเดินมาตบหัว
เออ เออ
มีมีนาฬิกาปลุกแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์
ดีอะไร เออ เป็นไงสุดยอดเลย
วิชาไหนครูโหดๆเพื่อนเพื่อนมันจะรักเราเอง รักเราโดยการที่ไม่ปลุกอ่ะ
<laughs>
ทำไมฝั่งนู้นแทงเต็มเลยวะ ถึกถึกเยอะอยู่
เดี๋ยวกูมานะแป๊บนึง
อ่า
ยาสุโอะมันตัวยอดฮิตหรือไงวะ
ก็เซิร์ฟไทยคนเล่นเยอะจะตายอยู่
อืม
คิดในเซิร์ฟไทย
ทีโม่แสนหนึ่ง ทีโม่แสนหนึ่งมันน่าเล่นมาตั้งแต่มันน่าเล่นตั้งแต่เริ่มเกมเลย
แต่ไม่ขึ้น
เรื่องสามสิบอ่ะเออ
ไม่ขึ้นมันก็ไม่อัพสักอย่าง
อืมไม่ขึ้นก็ไม่อัพ แปดแปดโหลดนานจังวะ
เนี่ยมีคนเครื่องใช้อยู่ในนี้ คือยังไงเริ่มเริ่มมันป่าไปยังไงวะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะไม่เคยเล่น
เหมือนทำสาวอาวีไหม
ฮะ
ถ้าที่เราดูมันคล้ายๆสามสามอาวี
ใช่คล้ายๆกัน
อ่ะฮะ แต่มันโหลดนานมากเลยนะเนี่ย
อืม
นานโคตรเลย แปดสิบหก รู้อยู่เข้ากว่าจะเข้า โอเค เริ่มมาได้อยู่ อยู่ปะ
เริ่มแล้ว
เฮ้ย ของป่าอะไรวะเนี่ย
สมัยม่วง
<laughs> คืออะไรวะ
ของเก่า
ของเก่าเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
ภาษาอะไรวะ กูจะหลับ ทีโมบอก
บูอยู่ไหนวะ
อ่ะ อันนี้ไหม
นี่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 ไม่ใช่อันอันอันนั้นเป็น
อันนี้ไม่ใช่บัว
sentinel ผู้ปกป้องป่า
เอ้ย วิ่งไปทำไมวะ แล้วนี่คืออะไรอ้าว
ถ้าศัตรูเอ้ยแคนนอน ปืนใหญ่ วิ่งวิ่งวิ่งมาปืนใหญ่ตรงนี้ก็ได้มันจะยิงกลับมา
เขาอะ อ๋อ โอเค เข้าใจ คือมันยิงข้ามไปข้ามมาใช่ไหม
ใช่ เอาไว้แก๊งนะแก๊งแก๊ง
ถามปะวะ อ่า เอ้ย เจ๋งดี เจ๋งดี ไม่เคยเล่นเลย
ถ้าศัตรูมาบุกบุกป่าเราอะไอเนี้ยมันมันจะไอนี่ช่วยช่วยตีเออมันช่วยตี
จะปกป้องเรา เออดี เพราะว่าเพราะว่าอันนี้แบบมันโล่งไงใช่ไหมมัน
เหมือนไอเวิร์นอะ
มันเข้ามาง่าย
เฮ้ยเราคู่หูเคียวนี่หว่าแคนนอน
เออ
เฮ้ยกบมาแล้วก๊อม
อันนี้มะพร้าววะ
เอาติ เอ้าเอ้า
อ้าวนั่นไก่
เออมันฟาร์มได้เหมือนกันอะ
ไม่รู้อะไร เรา เราว่าเราฟาร์มง่ายอยู่นะ
ลากลากเอาลากลากเออ
เราไม่ต้องลากเอาถูกเลือดเอา ไม่ตีกบให้ตาย
เฮ้ยเนี่ยมูนโด
ไป ต่อ มาบวกอะไรกันในป่า
เฮ้ยมูนโด
ตายปะ
อ๋อ buff อยู่ข้างล่าง buff มันอยู่ข้างล่างนี่ไง sentinel เห็นปะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
ตีอย่างแรงเลย
เดซี่ของไอเวิร์นอ่ะ
เอาไก่ไหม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 เออเดซี่ไอเวิร์น
อ่า คือต้องเริ่มล่างก่อนใช่ไหมรู้สึก
หิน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  เนี่ยเลสเลสเลสนี่ไงเลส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 มาแล้ว
เฮ้ยแดง แหม โคตรใหญ่เลย แป๊บนึงเดี๋ยวมาพักผ่อนก่อน อ้าวพร้อมกันด้วย
เฮ้ยอัพ skill ผิด
ทำไมให้ อ้าว เรียบร้อย
สวย อันนี้นี่ ทำกัน
สเปลมันสลับกันอะปกติเรา spacebar เป็นสมัย
จะตายว่ะ
ตัวหยีกันไหม
แคนนอนแทงให้หน่อยดิ
ได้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 
ตีแคนนอนเออ
ฟีเดอร์วางสบายเหมือนกัน
กลับบ้านสี่วิ
กลับบ้านเร็วขึ้นอ่ะ เฟิร์สบาท
สี่วิสี่วิ
เขาเปลี่ยนเสียงคนภาคเลยดิ
ไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เปลี่ยนเสียงคนภาค
ใช่ใช่ ไปปะไปแก๊งเลย
ไป เอาไงเข้าปืนใหญ่ไหมหรือไม่ต้อง
เข้าก็ได้เข้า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 เพราะมันมันไกล
โอเค
ถ้าเราลงไปเราเราเราไปได้เลย
อ่า
ไปสามเราต้องเข้าพร้อมกันไป
เราด้วยเราด้วยพร้อมกัน โอ้โหรีบ
กูไปแล้วจ้า
รีบเกิน ไลเดเวน
ตีตีอันนี้อันนี้ค่าค่าได้ตังตังเยอะตังเยอะค่าค่าได้เยอะ
อาซาโย ฮาซากิเฮ้ยไปแล้ว สวย ฟาร์มต่ออายุ
ฟาร์มฟาร์มเอาบูไหมเนี่ยบูอยู่เนี่ย
ไหนบูอยู่ไหนวะ
นี่นี่
อ๋อ ดูตัวเดียวเลย
เปิดเลย
อ่ากำลังไป เออบูมันตีแรงกว่าเดิมเยอะเลย
ตัวมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
เออ อะไรอะวิ่งปูอะไปเร็วไปเร็วไปเร็วไหนวะ
เฮ้ย สมัยดิ แกงมีปูเราต้องเราต้องไปลุมลุมแกงแบงปูมัน เกิดข้างบน
วัน ไหนวะโอ้
เกิดไหนเกิดข้างล่างเกิดข้างล่างเกิดข้างล่างวิ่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 งไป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 ตีปูมัน
ข้างล่าง นี่กำลังวิ่ง นี่นี่วิ่งวิ่งแล้วขึ้นวิ่งแล้วขึ้น
ไปตีปูฝั่งมัน
ฆ่ามันก่อนไหม
ฆ่าคนก็ได้
ได้ปะอยู่ โอ้ไม่ทัน
ได้ตัวหนึ่ง
เราว่าเราตายว่ะ
ตีปูตีปูตีปู
เอาเรียบร้อยตาย ต้องตีปูตีปูได้เหรอวะ
ตีปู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 เราจะชนะมินิเกม
เราจะได้ตังค์
ถ้าถ้าเริ่มหมดมันจะสตัน
อ๋อคือถ้าฝั่งไหนไปก่อนถึงก่อนชนะ
ใช่ถ้าฝั่งไหนถึงก่อนเราจะชนะ
ไปเร็วไปช่วยเพื่อน
ของมัน
Killing Spear เฮ้ยปูเรานำอยู่ปูเรานำอยู่ปูเราเวลสามเวลนี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
Why are you running?
ความเร็วอะ
Why are you running?
รู้ไหมให้ได้เออ สมัยได้ปะเอออยากรู้เดี๋ยวเราสมัยดิ
สมัย
อ่าเรียบร้อยได้บัฟมังกร
เนี่ย บับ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 สวย
เออเจ๋งว่ะ เฟดเราเพด เรียบร้อย เฮ้ยยาสูบเราเข้มอยู่นะ ทำไมโดนลายแบบสีแดงวะ โด
ฮะ
โดลาลอสเบด
เป็นอ่าโดรันลอสเบด ไม่รู้เหมือนกัน
โดลาเบดที่สับศูนย์ เขาป่านไหม
เออเอาป่านะวานะวา
ตาย สวย อ๋อมันให้บัฟเหมือนไอเวิร์ดเราเห็นแล้ว คือให้เดินมาเก็บ เวลาค่าบัฟ
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
อ่าเรียบร้อยแตก เอออย่างน้อยก็ได้คิวคืน อุ้ยสามตัวเลยอ่ะ ไหวปะ ทำไมม่วงมันทำอะไรได้ สวย
สมัยอัดหัวเลย
เปลี่ยนสเปลก่อนไม่คิดเลยเปลี่ยนปุ่มก่อน โอเคมาแล้ว สมัยม่วงมีความสามารถพิเศษอะไรไหม
ไม่รู้เขาได้สมัยฟ้ามา เออมันมันได้สมัยฟ้ามันเป็นแค่ของเฉยๆแล้วมั้ง
อ๋อ
เฮ้ยแปลงร่างให้แล้วนี่ว่ะ โลแคนนอน
ฮะ ข้างล่างอ่ะ
เอาแดงฮะ
อ่าได้แดงเลยแดงเลย
แดงด้วย
เฮ้ยวินโดว์บาร์คนเดียวสบายเหมือนกันนะวันนี้ ไม่ดูดเลือดตลอดเลย ไป
ตีกอมน่ะ
ปู
หมาไหม
มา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 แล้วมาดูเปลวแล้ว มันได้เงินทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาเลสเลสไหมเลสใกล้นะ
ได้แล้วเอาไปแล้ว
เลสเอาไปแล้วเหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนยาโซมันตีไป
ยังไม่ได้เลย เอายาโซ่ตีไป
ยาโซมันตีกับกับใครไม่รู้ไม่เต็มเลย
แล้วบูเราอ่ะ
บูเราหายไปไหนนี่ไงอยู่กับไอ้เนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ย
อยู่ไหม
อ่ะยังอยู่นี่หว่า
เนี่ยอยู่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  เดี๋ยวมันจะมีลิฟต์เฮอให้ตีด้วย
มา เฮ้ยเฮ้ยลีซีลีซีมันพุ่งมาแล้ว สวย
That's a lot of damage.
แหม่ก็สวยเลย เฮ้ยทิปโป้อ่ะ อุ้ยสวยอยู่ไว้ดิ
Nice.
อะไรอ่ะเช็ค ดี พี เอส ทำความเสียหาย
เช็คดี พี เอสนะเราต้องสร้างความเสียหายใส่ดัมมี่ฝั่งศัตรู ดัมมี่ไม่ใช่ฝั่งศัตรูดัมมี่ฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งกลาง
มันจะมีดัมมี่ตัวหนึ่งเราต้องแข่งกันทำ damage กับศัตรู
ทีโม่ใช่ไหม มันคือทีโม่
เป็นดัมมี่ เกิดแล้วเกิดแล้ววิ่ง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 แบวแบว
ใช่ปะ แวร์
ตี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 
อ๋อเป็นดัมมี่เหรอ
ใช่ ตีตีรีด damage สูงที่สุดอะ
เฮ้ยโกเลมันมา
วิ
โอ้โหแรงเลยครึ่งหลอดเลยอ่ะ
โกเลม
แล้วดัมมี่มาเกิดอะไรฝั่งมันวะน่ะ โอ้ตาย มาสู้ตรงโกเลมมันเสียเปรียบไหมเนี่ย
ใช่
เสียเปรียบมากอะตีโคตรแรงอะ ถอยกันไหม ดัมมี่ฝั่งเราไม่มีอะ
มี
มีมีอยู่ที่อยู่ป่าเราปะ
โอ้โหเชี่ยทำไมมาไม่ได้ใช้เลยสัตว์
มันฆ่าได้ใช่ไหมโกเลมตัวนั้นอะโกเลมฝั่งมันอะ ไอเนี่ย
ได้ได้
กำลังไป ดัมมี่มันอยู่ฝั่งเดียวเหรอวะ
ให้มันมีฝั่งเดียวเลยต้องเราเราต้องรีบช่วยกันตีแล้ว
เดี๋ยวเปรียบอะดิอ่ะเรียบร้อย
อ่าเพื่อน
เฮ้ยสวยอยู่ สวยยาวเข้มอ่ะ
มันสกอร์มันเท่าแล้วมันนำแล้วมันนำแล้ว ตีนี่ตีตีตีดัมมี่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 
เฮ้ย
เร็วเร็วเออเออเออเก้าวิเก้าวิเก้าวิเราต้องนำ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  สวย สี่วิสี่วิ
ต้องนำเตะไหม
เรา win เรา win เราได้ของเราได้ของเราได้ของ
เอออะไรวะได้ปืนใหญ่
ปืนใหญ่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  ปืนใหญ่อยู่ไหนวะ
ไหนวะ มันคือปืนใหญ่ นี่ปะ
เฮ้ยนี่ไงเออว่ะจริงมาแล้ว
ที่บ้านที่บ้านเอ้ยดีดีดี
อาจารย์
เอาฟ้ามาอยู่
ตีลิฟตีลิฟตีลิฟป่ะเราอะ
เฮ้ยรีบเหรอโอเคกำลังไป
มาตีลิฟมา มีมีมีตีลิฟตีลิฟ
แอสซิดรัวๆเลยวะ มีสมัยนะ
นึกบอกไงว่าตัวตัวเบิร์ดไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เกมเนี้ย
อ่า โอเคปล่อยอะไรไหมปล่อยไหนวะ
ข้างหน้าเลย ยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไป
โอเค เฮ้ยปั๊บ สวย เอารัดได้เฉย อู้ยังสวยอ่ะทีมเรา เอา triple kill ได้ไงวะโดดมางงๆเลย
Hey, that's pretty good.
ปล่อยเลยปล่อยเลยคันนั้นปล่อยเลยคันนั้นปล่อย
โอเค มันมันติดไอ้นั่นอะ ทำไมฝั่งเรามี creep creep mega วะ ไม่ใช่ creep mega ดิทำไม
ไม่รู้
creep เรามัน มันเหมือนว่าบอลลอนอะ
อ่ะอ่ะมาฆ่าเราฆ่าลิฟต์ได้แล้วเราเราเราจะได้บาบาลอนมาด้วย
อ้าวอ๋อบอลลอน โอเค อ้าวรีบไม่ไม่พุ่งชนวะ
มันเป็นบาลอนในคาบลิฟต์
อ๋อ เออแปลกดี ถอยกัน พุ่งผ่าน คืออะไรวะ บัฟนี้มาจากไหน โอเค
ฟาร์มก่อนนะ
เอ้ยโอเค อ๋อปืนใหญ่มันเล็งได้เลยนี่ใช่ไหม ตอนนี้เล็งได้
ใช่
มันอยู่อะรับเลย ความไก่ก็สบายฟิดเดิล ใครโดนชะตาวะนะ เร่งปะอยู่ว่าเจอไหม อุ้ยกดเลยมัน แม่ง
เล่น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  จะทำไมนะ
อ่า
ไม่ต้องทำไมก็ได้จริง
แล้วเก็บไว้ทำไม
ๆเออทำไม เอาบูต่อเลย
ไป ราชาแห่งภูเขา ยึดครองเกาะป้องกัน จุดควบคุม คืออะไรวะอ่านแล้วงงว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่านแล้วงง รีบต่อไหม
อย่าอย่าเพิ่งรีบสิบห้าวิมันมีเกมจะเริ่มสิบห้าวิ
โอเคเฮ้ยมีคนโดดมา เอาดิอยู่ ดูวัน อะไร อะไรอ่ะ หรือให้ทำอะไร
ยึดจุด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 มั้ง
เหรอ
มันให้ยึดจุดมั้ง
มันแพ้แล้ว
มันให้ยึดจุดมั้ง
เนี่ยนะ
เออยึดจุดยึดจุดยึดจุด เอาอีกมินิเกมกัน
โซวอดเอ้ยไม่ใช่โชมัส นี่โชมัสไม่ใช่ เออเพลงมันมันดีนะ เพลงแล้วมันแตะอ่ะ
สตาร์ทคลิป
เอ้าชนะเหรอ
นะ
อ่าจบแล้วเหรอโคตรเร็วเลย